ทุกคน AI เขาทำได้ขนาดนี้แล้วนะคะ พิมพ์ใช้ AI วางกลยุทธ์ Personal Brand ในระยะยาว เขามีบอกทั้งหมดนะคะว่าเนี่ยกลยุทธ์แบรนด์พีระมิดสี่ชั้นมีอะไรบ้างเจ๋งสุดๆเลยค่ะทุกคนตั้งแต่ awareness trust loyalty authority นะคะ มีบอกเป็น step อ่ะเราต้องมีอะไรบ้างทำคลิป reel ทำคลิปไวรัล repost มีอะไรบ้าง step ที่ สอง ก็คือสร้างเริ่มสร้างความเชื่อใจนะคะ step สาม loyal loyalty นะคะต้องสร้างสอบ community ของเราเนาะแล้วก็ step สี่เจ๋งมากๆทุกคนอันนี้พิมพ์โคชอบอันนี้เลยเห็นไหมคะ เป็นสร้างคอนเทนต์รายเดือนของเราอ่ะควรจะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ความรู้แรงบันดาลใจความสัมพันธ์ แล้วไอ้ที่สุดที่พิมพ์ชอบก็คือตัวอย่าง personal ดี เอ็น เอ ในที่นี้หมายถึงบุคลิกลักษณะจะควรพิมพ์ควรจะดึงความจุดเด่นของพิมพ์มาขายยังไงบ้าง อันนี้เขาบอกได้ชัดเจนมากๆ ชอบมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะเนี่ยเข้าใจคนไม่มีพื้นฐานอย่างชัดเจนนะคะ teaching from heart เจ๋งมากเลยค่ะทุกคน แล้วนี่แล้วก็มีอ่ะเขายังมีปิดท้ายด้วยนะคะว่าให้ช่วยคิดหรือวางแผนอะไรเพิ่มเติมอีกไหม ถ้าใครอยากอยากทำตามนะคะ คุณสามารถเอาไปใช้ได้ได้เลยนะคะ วิธีนี้พิมพ์แนะนำสุดๆ